ฤดูกาลผันเปลี่ยนย่อมมาพร้อมกับอนิเมะเรื่องใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นภาคต่อที่เหล่าผู้ชมนั้นต่างรอคอย หรือผลงานอนิเมะเรื่องใหม่ที่พร้อมจะเสิร์ฟเรื่องราวใหม่ๆ ให้กับคนดูอย่างเราได้รับชม สวัสดีครับ และคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ 10 อนิเมะน่าดูประจำหน้าร้อนปี 2021
みんないろいろ大変なことがあったが、今日は全部忘れて食べて飲んで楽しんでくれ。互いに生きていることを喜ぼう。
หลังจากที่ซีซั่น2 part แรกได้จบลงไปอย่างค้างคาเมื่อ winter ที่ผ่านมา ในที่สุดเราก็จะได้ดูเรื่องราวต่อมาของริมุรุและพรรคพวกอีกครั้งในเทนเซชิตระสลามดัตเคน Second Season Part 2 ที่กำลังจะออกอากาศในซีซั่น Summer นี้ โดยเรื่องราวใน part 2 นี้ก็จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อจาก part แรกที่ฉายจบไป ซึ่งในภาคนี้นอกจากเราจะได้เห็นเวรุโดล่าออกมาเพ่นพ่านในโลกภายนอก เราก็คงจะได้เห็นพวกริมุรุเปิดศึกกับจอมมารเครแมนอีกด้วย และเรื่องราวมันจะเป็นยังไงฝ่ายไหนจะสามารถคว้าชัยไปได้ ก็รอติดตามรับชมกันได้ในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ทางบิลิบิลิไทยแลนด์
この世界にはドラゴンと共存している人間がいる。
นี่คือผลงานอนิเมะทีวีซีรีส์เรื่องแรกในปีนี้จากสตูดิโอเกียวโต Animation โคบายาชิซังจิโนเมะดราก้อนเอสผลงานอนิเมะภาคต่อของผลงานแนวชีวิตประจำวัน comedy อย่างเรื่องน้อง maid มังกรของคุณโคบายาชิ เรื่องราวของหญิงสาวพนักงานออฟฟิศที่มีชื่อว่าโคบายาชิ ที่คืนหนึ่งเธอได้เมาและได้เข้าไปช่วยเหลือมังกรสาวตนหนึ่งนามว่าโทรุทำให้โทรุเนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มในตัวคุณโคบายาชิเป็นอย่างมาก และหลังจากที่พบว่าโทรุเดินทางมายังโลกมนุษย์เพียงแค่คนเดียวและไม่มีที่อยู่อาศัย คุณโคบายาชิจึงบอกให้เธอมาอยู่ด้วย โดยมีข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คือโทรุจะต้องมาเป็น maid ให้กับโคบายาชิ และเรื่องราววุ่นๆของพวกเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น อนิเมะเรื่องนี้คือผลงานแนว Slice of Life Comedy ที่คุ้มค่าแก่การรับชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเรื่องราวต่อมาของซีซั่น1มันจะเป็นยังไง ก็รอติดตามรับชมกันได้ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้เลยนะครับผม
はい、どうぞ。うん。
これってもしかして誘拐？どうすればいいの？乙女ゲームの破滅フラグしかない悪役令嬢に転生してしまった。
すごく快適で誘拐されていることを忘れかけていたなんて言えないわよね。
เรื่องราวแฟกหายนะของเด็กสาวผู้ใสซื่อบริสุทธิ์จะกลับมาอีกครั้งในโอโตเมะเกมโนฮาเมสึแฟลกจิกะไนอาคุยาคุเรโจนิเทนเซชิเตชิมัตตะเอ็กหรือเกิดใหม่เป็นนางร้ายจะเลือกทางไหนก็หายนะกับเรื่องราวของคาตาริน่าคลายเด็กสาวผู้ที่เกิดใหม่เป็นยายตัวร้ายในเกมจีบหนุ่มที่ตนเคยเล่นในอดีตชาติและพยายามที่จะหลบเลี่ยงความหายนะเพื่อไม่ให้เป็นดั่งในเกมแต่ตัวเธอดันกลับมีฮาเร็มทั้งชายทั้งหญิงไปซะได้โดยในซีซั่นนี้คาตาริน่าจะต้องไปพบเจอกับเรื่องราวหรือเหตุการณ์อะไรบ้างและเธอจะสามารถตกใครมาเข้าด้อมเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่ก็รอติดตามรับชมกันได้ในวันที่3กรกฎาคมนี้ทางบิลิบิลิไทยแลนด์เลยนะครับ
お兄様、見ていてください。これから始まる私のお話。魔法科高校の優等生、アニメ化決定です。お兄様、今度はみゆきが主役です。
ดูพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทในมุมมองของเทพทัศน์กันมาแล้วลองเปลี่ยนมาดูในมุมมองของน้องสาวอย่างมิยุกิกันบ้างดีกว่ากับภาค spin-off ของซีรีส์นี้มาโฮกะโคโคโนยูโตเซอนิเมะที่จะเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของน้องสาวชิบะทัตสึยะอย่างมิยุกิที่เป็นนักเรียนเกียรตินิยมที่ถูกตั้งความหวังเอาไว้สูงจากคนอื่นๆซึ่งนั่นมันก็อาจจะทำให้ตัวมิยุกิเกิดความรู้สึกหรืออารมณ์อะไรบางอย่างที่พวกเราอาจจะคาดไม่ถึงและแน่นอนในภาคนี้บทของตัวชิบะทัตสึยะก็คงจะน้อยลงเอามากๆหรือแทบจะไม่มีบทเลยเพราะงั้นถ้าใครต้องการที่จะดูความเทพของทัตสึยะในภาคนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องดูก็ได้แต่ถ้าใครเป็นแฟนคลับของซีรีส์นี้หรือเป็นแฟนคลับของตัวน้องสาวแล้วล่ะก็สามารถรอติดตามรับชมเพื่อเอาใจช่วยเธอได้ในวันที่3กรกฎาคมนี้ พูดถึงภาคต่อกันไปแล้วเรามาเข้าสู่ผลงานเรื่องใหม่แกะกล่องกันบ้างดีกว่าครับผลงานมังงะเรื่องที่2ของอาจารย์อามาฮาระที่ได้ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะต่อจากอิโชสคุรีวิวเวอร์สในคศที่แล้วเฮออนเซไดโนอิดาเทนตาจิผลงานอนิเมะที่ได้สตูดิโออย่างแมปป้ามารังสรรค์เรื่องราวกับเนื้อเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องราวบนโลกในอดีตที่มีปีศาจออกมาอาละวาดและในตอนที่มนุษยชาติกำลังเข้าตาจนและไร้ทางออกเหล่าเทพแห่งการต่อสู้ที่เรียกกันว่าอีดาเตนก็ได้ออกมาจัดการปิดผนึกพวกปีศาจสร้างความสงบสุขให้กับโลกอีกครั้งแต่เมื่อปฏิทินผันเปลี่ยนจากฝาผนังบ้านไปมากกว่า800ฉบับพวกปีศาจก็ได้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งแต่ในคราวนี้มันไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาเหล่าอีดาเตนในยุคนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เกิดในยุคสงบสุขพวกเขาไม่มีประสบการณ์การต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียวและเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเหล่าอีดาเตนรุ่นใหม่จะสามารถต่อกรกับพวกปีศาจได้หรือไม่และชะตากรรมของมวลมนุษยชาติจะเป็นเช่นไรก็สามารถไปเอาใจช่วยพวกเขาได้ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้เลยนะครับ ผลงานอนิเมะจาก light novel เจ้าของรางวัล MF บุนโกะ J Light Novel Rookie Award ครั้งที่ 15 ตันเตวะโมชินเดรุหรือนักสืบตายแล้ว กับเรื่องราวของชายหนุ่มนามว่าคิมิซึกะคิมิฮิโกะที่ตัวเขาได้พบกับเซียสตาเด็กสาวที่อ้างว่าตนเป็นนักสืบ จนสุดท้ายคิมิฮิโกะก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยของเซียสตาโดยทั้งสองได้เดินทางไปรอบโลกด้วยกันเป็นระยะเวลามากกว่า 3 ปี เพื่อไขคดีและต่อสู้กับองค์กรลึกลับต่างๆ ก่อให้เกิดเรื่องราวการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ แต่แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ต้องจบลงเมื่อเซียสตาได้ตายจากเขาไปอย่างกระทันหันทำให้ชีวิตในฐานะนักสืบของคิมิฮิโกะได้หยุดลง และแม้ว่าเขาจะเสียใจหนักขนาดไหน แต่ตัวเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบนักเรียนมัธยมปลายปกติอีกครั้ง เรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันต่อ และเส้นทางนักสืบของตัวเขามันจะจบลงแล้วอย่างนั้นหรอ ก็สามารถไปเอาใจช่วยและหาคำตอบกันได้ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ทาง Muse Thailand
そんな国で今、俺は王様をしている。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วใส่อนิเมะต่างโลกมาสักเรื่องก็แล้วกันครับ กับการไปต่างโลกของตัวเอกที่ได้ทั้งคู่มั่นและอาณาจักรในผลงานอนิเมะเรื่องเกนจิสึชูกิยูชาโนโอโคคุไซเกงกิโดยจะเป็นเรื่องราวของโซมะคาสุยะ ชายหนุ่มผู้ถูกอัญเชิญไปต่างโลก และหลังจากที่เขาได้ทำการเสนอแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและการทหารของประเทศให้กับกษัตริย์ของประเทศแห่งนี้ ตัวเขากลับดันถูกมอบตำแหน่งกษัตริย์มาให้แทนซะอย่างนั้น และแค่นั้นยังไม่พอ เขายังกลายมาเป็นคู่มั่นของลูกสาวกษัตริย์คนก่อนหน้าซะอีก และเพื่อที่จะฟื้นฟูประเทศกลับมาให้ได้ คาซุยะจึงต้องออกตามหาบุคคลที่มีความสามารถและอัจฉริยภาพให้มารวมตัวกัน โดยพวกเขาเหล่านั้นจะมีพลังและความสามารถอะไรบ้าง และตัวคาซุยะจะทำยังไงกับประเทศแห่งนี้ เรื่องราวการบริหารประเทศในต่างโลกจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามรับชมกันได้ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้เลยนะครับ
彼女がいるのに他の女の子に告白されたらどうする？確かに俺には付き合っている彼女がいる。でも魅力的な水瀬さんを振りたくなんかない。だからもし許されるなら。
二股していいか、彼女に聞く。
は？
จะไม่มี rom-com ในรั้วโรงเรียนเลยมันก็ยังไงอยู่ งั้นต้องเรื่องนี้เลยครับคาโนโจโมคาโนโจจะคนไหนก็แฟนสาว ผลงานจากผู้เขียนอโฮเกิลหรือชื่อไทยอโหเยโง่ที่เป็นแนวเดียวกันสำหรับคาโนโจโมคาโนโจจะเป็นเรื่องราวของนาโอยะเด็กหนุ่มมัธยมปลายปีหนึ่งที่ได้สารภาพรักกับซากิซากิเด็กสาวที่เขาชอบมาเป็นเวลานานตั้งแต่สมัยประถมและในที่สุดเขาก็สมหวังสักทีแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็คงจะดูไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเวลาหลังจากนั้นซึ่งเป็นช่วงที่เขามีความสุขมากที่สุดนาโอยะก็ได้ถูกสารภาพรักจากสาวสวยผู้หนึ่งที่มีชื่อว่ามินาเซนางิสะแต่แทนที่ตัวเขาจะปฏิเสธเขากลับไปขอแฟนสาวของตัวเองเพื่อที่จะขอคบทั้งสองคนเลยซึ่งซากิที่เป็นแฟนของนาโอยะก็ดันตกลงซะด้วยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงและความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงนี้จะเดินไปทางไหนก็รอติดตามรับชมกันได้ในวันที่3กรกฎาคมนี้เลยนะครับ
もしあのまま芸大に進んでたらどうなってたんだろう。目が覚めたらあの頃に戻ったりしないかな。戻るわけないよな。あれ、ガラケー？ゼロマが7巻までしかないし、ハガナイもアスタリスクもノゲノラもないしって。
はあ？何言っとんの？
あ、2006年。
มาที่แนวย้อนอดีตกันบ้างดีกว่ากับเรื่องโบกุตจิโนรีเมคเรื่องราวของฮาชิบะเคียวยะชายหนุ่มนักพัฒนาเกมวัย 28 ปีซึ่งหลังจากบริษัทได้ล้มละลายทำให้เขาตกงานตัวเขาก็เลยได้กลับมาที่บ้านเกิดและได้เห็นข่าวทางทีวีถึงกลุ่มเพื่อนสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัย 3 คนประสบความสำเร็จในชีวิตในสายอาชีพของตัวเองทำให้เขาเสียใจที่ตัวเองดันเลือกเส้นทางผิดแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในห้องของตัวเองตัวเขากลับพบว่าได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วในสมัยมหาวิทยาลัยและต้องการที่จะทำตามความฝันของตัวเองร่วมกับเพื่อนอีกครั้งซึ่งนี่ก็เปรียบเสมือนโอกาสที่พระเจ้าหยิบยื่นมาให้เพราะงั้นในครั้งนี้เขาจะต้องสร้างชีวิตในวัยรุ่นครั้งใหม่ของเขาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมให้ได้หากใครที่ต้องการจะดูอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถรอติดตามรับชมกันได้ในวันที่3กรกฎาคมนี้เลยนะครับผม
ごめん、お母さん。私、帰りたくない。
ปิดท้ายกันด้วยผลงานอนิเมะ original จากทางสตูดิโอ PA Works อย่างเรื่องชิโรซุนะโนะอควาโทปหากใครที่ได้ดูตัวอย่างของอนิเมะเรื่องนี้ไปแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกที่ว่าลายเส้นของอนิเมะเรื่องนี้มันช่างมีความคล้ายคลึงกับอนิเมะอย่างเรื่องอิโรโซคุเซไคโนะอาชิตะคาระอยู่ไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะครับเพราะว่านอกจากสตูดิโอที่ทำจะเป็นสตูดิโอเดียวกันแล้วผู้กำกับของทั้งสองเรื่องก็ยังเป็นคนเดียวกันอีกต่างหากครับชิโรซุนะโนะอควาโทปจะเป็นเรื่องราวของมิซาคิโนะคุคุรุเด็กสาวมัธยมปลายที่ทำงานพิเศษในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มีชื่อว่ากามากามะอควาเรียมซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดโอกินาวาที่จะต้องนั่งรถเมล์จากเมืองนาฮะเป็นเวลา1ชั่วโมงเพื่อที่จะมาถึง และคุคุรุเธอก็รู้เกี่ยวกับความลับของอควาเรียมแห่งนี้ที่บางครั้งก็อาจจะเห็นสิ่งลึกลับ โดยในวันหนึ่งคุคุรุได้พบกับมิยาสวะฟูกะที่มายืนอยู่หน้าตู้ปลาขนาดใหญ่ ซึ่งฟูกะตัวเธอได้ถอดใจจากการตามฝันในการเป็นไอดอล เธอจึงหนีจากโตเกียวมายังโอกินาวาเพื่อต้องการที่จะหาสถานที่ของตัวเธอเอง ซึ่งฟูกะได้ขอคุคุรุเพื่อที่จะให้ตัวเธอได้ทำงานที่อควาเรียมแห่งนี้ และเรื่องราวการทำงานในที่แห่งนี้มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่มันก็มีปัญหาที่ก่อตัวขึ้น เนื่องจากอควาเรียมแห่งนี้อาจจะต้องปิดตัวลง โดยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันต่อ และการใช้ชีวิตของพวกเธอมันจะเป็นยังไง ก็รอติดตามรับชมกันได้ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ทาง Muse Thailand ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 10 อนิเมะน่าดูประจำซัมเมอร์นี้ ถ้าเกิดว่าใครรอดูเรื่องอะไร หรือมีเรื่องไหนที่น่าสนใจแต่ผมไม่ได้ใส่มา ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็คงจะหมดหน้าที่แล้วล่ะ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ